สบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วเนาะ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดหมกอ่าไส้ไก่ให้เบิ่งเนาะ มกใส้ไก่แหน่แล้วก็เฮาก็สิตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งใส่น้ำปูเนาะกินข้าว มาเบิ่งเนาะมกใส่ไก่เฮ็ดจั่งใดมื้อวานนี้เอาไส้ไก่คั่วไก่เฮ็ดอั่น เฮ็ดอ่าแม่นหยังว่าเฮ็ดข้าวเปียกเส้นแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งดอก มื้อนี้ก็เลยเอาไส้มันตับไตไส้พุงมาเฮ็ดหมก มันออกสีเหม็นๆตุๆหน่อยหนึ่งมักกินเฮ็ดหมกน้อยหนึ่งเนาะมาเบิ่งเนาะว่าเราเฮ็ดจั่งใดเนาะบัดนี้เนาะไปเบิ่งกันเลย เบิ่งเด้อสิให้เบิ่ง โอ๊ะ บัดนี้เราก็สิเอือบไก่ลูกชายเนาะ เอือบไก่ก็บ่ได้มีหยังหลายเด้อข้อยใส่ พริกไทย เพิ่นมักกินแบบนี้แล้วก็อันนี้แม่นอั่นกระเทียมบดนะ garlic powder นะ กระเทียมบด แล้วก็ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวหน่อยหนึ่ง แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลเฮ็ดเอาหวานๆนัวๆเนาะ แล้วก็คะนอเอ้ยบ่แม่นคะนอแม่นก็อันน้ำมันหอยเนาะ น้ำมันหอยอันนี้น่ะ อันนี้น้ำมันหอยใส่ ค่ะ คั่นเลยบัดนี้น่ะ คั่นเลยบัดนี้เห็นบ่ น้ำมันหอยซีอิ๊วขาว garlic powder พริกไทย แล้ว ปิ้งให้เพิ่น ใส่เกลือหน่อยนึงจะเจ้าจาง ลืมใส่เกลือ เกลือหน่อยนึง ลืมเกลือกับบ่นัวเด้เนาะ เท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเอา อันนี้มาใส่ ปิ้งมันนี่นะ แล้วเท่านี้แหละพี่น้อง เอือบไก่ง่ายๆ ก็ตัวนี้ปิ้งเลยมานี่นะ อันนี้ปิ้ง แล้ว มาเฮ็ดมกเนาะบัดนี้เนาะ น้ำมกนี่บ่ใส่น้ำมันหอย ผักอีตู่หัวสิงไคใบขี้หูดแล้วก็ตำบักเผ็ดใส่ นี่ หัวสิงไค ขูดใส่เลย เขาตำให้เรียบร้อยละ ใส่หัวสิงไค กับ ใบขี้หูด มันออกเหม็นๆหน่อยนึงเพราะว่าไส้มันน่ะนะจูเจ้า หัวสิงไคใบขี้หูดแล้วก็บักเผ็ด งั้นตัวนี้ก่อนเด้อ ตัวนี้แล้วละ เก็บซอยแสวจูเจ้า ซอยใส่ก็ได้เนาะ ตำก็ได้อยู่แต่เอาเฮ็ดหน่อยเดี๋ยวซอยใส่ซะ ได้กัดเลยกัด มายามเขาคนเขาก็ยำยำบักเผ็ดเอามือ เขาใส่ถุงมือแล้วก็ยำยำมาเนาะมันนั้น มันบ่อยากจับมันสิแสบมือ เพิ่นก็สิใส่ โอ้ย บ่เห็นเนาะเดี๋ยวโมมากันเด้อ เห็นบ่ แป้งนัว แป้งนัวตืมหน่อยนึงซะเอาเอานัวๆเนาะ แป้งนัวน้ำปลา ใส่ปลาแดกน้อยนึงนะจุเจ้า ปลาแดกน้อยนึง ก้าวเด้อนี่เด้อ โอ๊ย เค็มโพดซ้ำซะ จะโหลกลงละ จะได้ไปเก็บผักอีตูน้ำข่อยนะมาใส่เนาะใส่หมก เนี่ย มกห่อเดียวบ่ได้มก บ่ได้มกหลายเด้อจูเจ้า เห็นบ่ มกใส่ไก่เครื่องในไก่ ก้นมันอันนี้ ตับไต ไส้ เห็นบ่ เดี๋ยวเด้อบัดนี้ข้อยสิไปเก็บอันน่ะ ไปเก็บอ่าอิหยังก็ผักอีตู่นำกันเนาะ ไปย่างไปเก็บผักอีตู่บัดนี้อยู่สวนเฮาหลังบ้าน ตามเคย โอเค ไปบัดนี้ไปเก็บผักอีตู่นำข่อยจุเจ้า เก็บผักอีตู่แล้ว มักลอกมักเล่นเขาจะเก็บทีหลังบ่หรือเขาสิเก็บไปเลยข่อยเอาซามซะ เก็บเลยเนาะ ข่อยสิเก็บเล่นเก็บหมักเพชรนำเด้อ ฮ้อนแดกะยามันเนาะ เก็บหมักเล่นเก็บหมักเพชร สาม ผักอีตู่ โลมาบ่อยู่ ลูกชายอั่นตื่นแล้วไปนอนต่อ จนหนึ่งโมงแล้วยังบ่ลุก โลมาไปอั่น แคมป์ไปภาคเอ้ยบ่แม่นไปปิกนิก โอ้ฮ้อนเอ้า ตากแดดตามเคย เอาซ้ำงมหัว มึงเด้อข้อยสิเก็บผักอีตู่จุเจ้า เก็บผักอีตู่นำกัน เห็นบ่นี่ ผักอีตู่ข้อย โอ้ย เอายาวๆเลย เอาส่ำใด นี่ เด้อ เอาตัวเป็นดอกเนาะ เอาตัวเป็นดอกมึงเด้อ จั่งใด ให้มันขึ้นมาใหม่ มึงดู อุ้ยตัวนี้มันคือหักละ เด็ดเลยซะ หักละ มึงเด้อ นี่แน่เห็นบ่ ตูข่อย ตัวใดอีก ตัวนี้บอก อ่ะ มันเกิดใหม่ อุ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนตากแดดนี่ ร้อนมากๆเลย ตัวนี้เนาะ มันขึ้นมาใหม่ ไอ้สองยอด ไอ้สองยอดนี่มันขึ้นมาใหม่ โอ้ยพอละอุ้ยฮ้อนค่อยหนีเข้าห่มกัน ฮ้อน โอ้ย โอ้ย แดดนี่จะมันฮ้อนกระดักกระดอ เพราะเขาสิเก็บหมักเล่นนี่ข้อยคือมาฮ้อนแท้ล่ะนี่ ฮะเจ้าเจ้า มึงเด้อ มันสิตำบักหุ่งแล้วจั่งมาเก็บเนาะ ร้อนเนาะ มันแดด คันแดดก็แดดร้อนร้อนเด้ซุเจ้าเอ้ย เด้อ จั่งมาเก็บอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ได้ใบขิงข้อยซุเจ้ายังบ่ได้กินจักเทื่อเทื่อเดะนี่ ว่าสิเอาไปกินกับตำบักหุ่งมื้อนี้ งามงาม หมากนี่สิได้กินอยู่ติเนาะ บ่หนาวก่อนติบ่หมาก หมากอันนี้นะเบิ่งเด้อสิให้เบิ่ง หมากอันนี้นะหมากแข้งนี่นะ สิได้กินอยู่ติเนาะ บ่หนาวก่อนติ บางมื้อก็หนาวบางมื้อก็ร้อน คือมื้อนี้นี่ร้อนเบิ่งบักเล่นข้อย ข้อยสิมาเก็บผักบ้งไปกินนำกับตำบักหุ่ง อู้ ร้อนมื้อนี้ ว่าสิกินแลงแลงแล้วจั่งมาเก็บใหม่เนาะจุเจ้าเนาะ ข้อยร้อนแรงตอนนี้ ว่าสิเข้าไปละ เข้าไปในเนาะ เอานี่งอมหัว บังแดด โอ้โห แดดแรง แล้วไปเฮ็ด ไปเฮ็ดอันน่ะหมกเขาต่อเนาะ หมกใส่ผักอีตู่ข้อยต่อ หมกอั่นไส้ไก่ หมกเครื่องในไก่ อ้อ อู้ ร้อนแรงอยู่นอก เข้ามาในเรือนไคแน่ โอ้ย ล้างอันผักอีตู่มาใส่ก่อนเด้อ เอาละล้างผักอีตู่ก่อนจุเจ้าเอ้ย ร้อนแรง หอมหอมผักอีตู่ สิเด็ดผักอีตู่ใส่บัดนี้ หอมผักอีตู่นี่บ่ให้เว้าโลดเดะนี่พี่น้อง ซาวเบิ่งก่อนเด้อ อืม ผักอีตู่เน้นๆพี่น้องเอ้ย แล้วจะเอาบักเผ็ดอั่น เป็นลูกระเบิดโยนใส่อีก ใส่ลูกวาฬเนาะ ใส่ลูกวาฬโยนใส่อีกบัดนั้น โอเคแล้วแล้วข้อยสิห่อเด้อบัดนี้จุเจ้าเด้อ เอาออกซะ แค่นี้แหละ เดี๋ยวพี่น้องก็วางอันนี้ลง ตัวลาบนี่นะ ตัวห่อนะ อันนี้เอาออก เอาใบตองห่อใส่บัดนี้นะ ເຮົາກໍມີແຕ່ເອົາອັນນີ້ໃສ່ແບບນີ້ນ່ະ ເອີ້ນວ່າໝົກນ້ອຍ ໝົກນ້ອຍຂ້ອຍ ໝົກນ້ອຍແຕ່ບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຼາຍເດ້ ເຮັດແຕ່ອັນນ່າ ຄັນຊິເວົ້າກັບເຄື່ອງໃນໄກ່ແຕ່ໂຕດຽວເນາະ ແລ້ວກໍໄດ້ ສຽງນ້ອງໜ້ອຍໜຶ່ງ ເພາະວ່າເປີດພັດລົມເດີ້ຈຸເຈົ້າເດີ້ ເດ້ ແລ້ວກໍຊິເອົາອັນນ່າ ເອົາລູກຫວ່ານນີ້ໄວ້ເທິງນຳ ຈັກສອງສາມໜ່ວຍ ເຫັນບໍ່ ລູກຫວ່ານໃສ່ ເບິ່ງເດີ້ ຜັກອີ່ຕູ່ນີ້ຂ້ອຍຊິໃສ່ຕື່ມຈັກໜ່ອຍ ຈິ ຫອມດີປານຫຍັງເນາະຈຸເຈົ້າເນາະ ເຫັນບໍ່ ເບິ່ງເດີ້ ຊິຍໍໃຫ້ເບິ່ງ ນີ້ ໝົກ ໝົກນ້ອຍເນາະ ໝົກເຄື່ອງໃນໄກ່ໝົກນ້ອຍ ຫໍ່ແລ້ວກໍເອົາໄປປີ້ງຢູ່ນອກບັດນີ້ນະ ເດ້ ຮຽບຮ້ອຍ ເທົ່ານີ້ແຫຼະ ບໍ່ໄດ້ມີອີ່ຫຍັງ ເດ້ ເອົາໄປປີ້ງບັດນີ້ນະ ກິນອັນນີ້ກັບຕຳບັກหุ่งແລ້ວກໍແລ້ວ ມື້ແລງບໍ່ໄດ້ຍາກ ເຫັນບໍ່ ຮຽບຮ້ອຍ ໄປຈຸເຈົ້າ ປີ້ນທາງມັນກ່ອນເດີ້ ອືມ ລູກໄຊຫຼ້າເພິ່ນມັກກິນກັບເຂົ້າຈ້າວ ໄກ່ ຄັນແມ່ນກິນເຂົ້າໜຽວແລ້ວມັກປີ້ງປາດຸກ ສຸດໃຈເພິ່ນ ເນາະ ໄປອານາ ໄປນຳກັນບໍ່ ຊິໄປປີ້ງອັນນີ້ ຢູ່ນອກ ຕรงกลาง ແດດ ເສຍແສງຕາເດ້ ຖືກແດດຫຼາຍກໍໄດ້ ໄປ ປີ້ງອັນນີ້ເນາະ ກິນແຕ່ສອງຜົວເມຍໝົກອັນນີ້ກໍໄດ້ ລູກບໍ່ກິນນຳ ແຕ່ສອງຜົວເມຍແຫຼະກິນ ຈູດເຕົາກັນເດີ້ ໂອ້ຍ ຂ້ອຍລືມມອດເຕົາຈຸເຈົ້າເອີຍ ດຽວກຳລັງປີ້ງຈຸເຈົ້າ ມາສຸກແລ້ວຈະມາເບິ່ງໜ້າຕາມັນເນາະ.
สิตำบักฮุ่งแล้วเด้อบัดนี้พี่น้องจังได๋จังสิเอามกมาโซ ได้บักเล่น ว่าสิไปเก็บตืมอยู่ มันแดดฮ้อนโพดข่อยเลยบ่เก็บซ้ำแดดฮ้อนหลายเอาตัวเก่านี่แหละใส่นะ ว่าสิเก็บใหม่ๆมาว่าซั่นเด้ บ่ ใส่ตำบักหุ่งเนาะ มะเขือเครือได้นี่บ่แม่นบักเล่นแน่นี่ เขือเครือได้พี่น้อง สิตำบักหุ่งเด้อบัดนี้เด้อ บ่ได้ตำหลายดอกตำหน่อยนึงกิน เพราะว่า ตำหลายแล้วมันกินบ่หมด ตำบักหุ่งก่อนเด้อกินข้าวนำกันจุเจ้า ตำบักหุ่งกินข้าวซุ้มกันเนาะ กระเทียมหัวหนึ่งก็พอแล้วแหละ สิเอาหมกมาให้เบิ่งจังหน่อยเอาหมกมาโซ ข่อยสิใส่บัก เผ็ดแห้งนะบักเผ็ดดิบนำจุเจ้า ใส่แล้วแป้งนัวข่อยนะ คือบ่เห็นแป้งนัว แป้งนัวข้าอยู่ไหน โหมันอยู่ไหนนี่ ใส่แป้งนัวหน่อยนึง แป้งนัวหน่อยนึง กะ เผ็ดดิบเผ็ดแห้งน้ำตาล วันนี้สิตำรสหลวงพระบางเด้อมื้อนี้ ใส่น้ำส้มเฮ็ดส้มหวานแล้ว ใส่เผ็ดแห้งน้ำเผ็ดดิบน้ำ สีเผ็ดๆจังหน่อยเนาะ สิบ่ดับไปซะบัดนี้ อันนี้น้ำปู หอมขนาดเลยซื้อมาจากลาว แล้วก็กะปิ กะปิ กะปิตัวนี้กะปิเวียด กะปิเวียดมันสิออกอ่า หวานหวานจักหน่อยสินะ กะปิ ข่อยใส่น้ำมะขามเปียกน้ำเมืองเสี่ยวน้ำมะขามเปียกมาใส่ ตำบักหุ่ง เดี๋ยวนี้สิเอาอันนั้นมาให้เบิ่ง ก็ตำเผ็ดนะ ตำรสตำรสข่อยเด้มื้อนี้ ตำรสหลวงพระบาง คุณสามีหาก็เลิกการ ว่าสิพาไปเก็บหมักเล่นอยู่ฮ้อนโพดแดด แดดแท้แดดมาอยู่นอก แดดฮอดคือบ้านเฮาดอก ขี้คร้านตากแดด ข้อยก็เลยเอาโตเก็บเมื่อวานเมื่อก่อนนี้ มาใส่เอาซะ เล่นเอ้ยมะเขือเครือซะเนาะ เขือเครือว่าซั่นเนาะบักใหญ่ โอ้ยมีดนี่ก็บ่เข้า ตำหลายก็กินบ่หมด ตำบักหุ่งก็ได้ ตำหลายก็บ่แซ่บ มันมีแจ่วนำเดะ น้ำมะขามเปียกข้อยก็สิเบิดละ ถอกใส่เลยโลด แล้ว ไม่ยาก ก็ใส่อัน ปลาแดก กินข้าวแล้วแล้วก็สิไปอั่นทาสีหัวบัดนะ ตำแล้วแล้วยังสิโซบัดเดียวเด้อ ตำบักหุ่ง โอเค ซีมน้ำมันมึงก่อน อืมแซ่บ แซ่บมาก บวงมันขูดกับโคก เดี๋ยวซีซีแม่เบิ่งเด้อ เห็นปะ อืม ซีไหม อืม พอดีเลย แซ่บปานน้อยหนึ่งสาวพอเป็นพิธี ใส่พอคือ อืมแซ่บ สิไปเอามกขึ้นนะบัดนี้เด้อ อืม ตำบักหุ่งบ้านๆ ผักอีตูเด็ดมาเหลือหน่อยหนึ่งสิลองกินกับมึง บ่เคยกินกับผักอีตู มาเด้อมากินนำกันเด้อ เบิ่งไปเอามกมาไข่เบิ่งกันเด้อ ມາແລ້ວ ໝົກເຮົາແລ້ວລະຈູເຈົ້າ สิไข่เบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ แอนแอนแอน ทาดา เห็นบ่พี่น้องไอขึ้นกุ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 นอยู่ มาเด้อมากินนำกันเด้อบัดนี้เด้อ กินนำกันแซ่บๆถอกใส่ถ้วยข้าวค่อยลืมแบบข้าวอ่ะ ถอกใส่จานนี่เลย ถอกสิซะ หอมขอตัวไปกินก่อนเด้อบ๊ายบายสบายดี